ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สิบของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่า เป็นยามอัปปะมงคล ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนตามโบราณท่านได้บ่งบอกเอาไว้ในแต่ละวันมีดังต่อไปนี้ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ และสีสีที่เป็นมงคลประจำวันของท่านนั่นก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นให้มีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคล สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีข่าวดีมาหาท่าน การงานที่ท่านไปติดต่ออะไรเข้าไว้วันนี้ท่านจะได้รับข่าวดี การงานของท่านจะมีความสำเร็จงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วย ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะมีเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านก็ขอให้ท่าน หมั่นประหยัดเข้าไว้อย่าฟุ่มเฟือย ในเรื่องของความรักความใคร่คนเป็นโสดในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ท่านจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาหาท่านจะมาติดต่อมาพูดมาคุยทาบทามเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความใคร่ ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม สีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวง ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนเปิดกิจการร้านค้า หรือเปิดกิจการต่างๆจะมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการถูกหลอก ถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องก็ให้ท่านระวังลูกน้องอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราทำอะไรท่านระวังไว้อย่าไปไว้ใจลูกน้อง ในวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ วันนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ถ้าหากว่าท่านเป็นโสดอยู่ไม่ว่าจะเป็นหญิงจะเป็นชายท่านจะเจอเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเนื้อคู่ของท่านจะเป็นคนดีเป็นคนที่รักจริงพูดจริงทำจริงนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านระวัง จะมีการชิงดีชิงเด่นกันถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงนี้จะมีคนอิจฉา ไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดี ในเรื่องของการงานต้องระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายรับและก็ จะได้รับเงินก้อนอีกด้วยให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการใช้จ่ายอาจจะเป็นเงาตามตัว ท่านมีรายรับท่านก็จะต้องมีรายจ่าย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจ่ายท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ ความรักความใคร่ก็รู้สึกว่าจะเงียบเงียบ จะแลดูไม่คลึกคลื้นทำอะไรก็จะเงียบเงียบในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าดีความรักนั้นให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดแล้วมีการคอยจับผิดมีคนคอยหวาดระแวงให้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลประจำตัว ติดเนื้อติดตัวในวันนี้ก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานบางอย่างทำให้ท่านนั้น ต้องปวดหัวคิดหนักก็เป็นไปได้งานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้การเงินก็จะมีเงินหมุนเวียน อาจจะไม่แน่นอนอาจจะมีรายรับและก็มีรายจ่ายสลับซับซ้อนกันไปในวันนี้แต่ก็ถือว่าการเงินท่านจะไม่บกพร่อง ท่านมีรายรับและก็มีรายจ่ายกันอยู่เรื่อยๆในเรื่องของความรักความใคร่ให้ระวังวันนี้จะมีคนนำเอาเรื่องเดือดร้อนเข้ามาหาท่านให้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถือว่าจะมีงาน ใหม่ๆเข้ามาหาท่านงานเก่าๆก็ยังค้างค้างงานใหม่ก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องทำงานในวันนี้ก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำให้ดีการงานของท่านก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับสลับกับรายจ่ายอีกเช่นเดียวกันในช่วงของตอนเช้าๆท่านจะมีรายจ่ายแต่ถึงตอนบ่ายๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่าน ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ก็ถือว่าดีคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรให้คำปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือจะในเรื่องของการเงินการทองก็ปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ไม่ว่าจะการค้าขายหรือจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่จะมีความสำเร็จจะมีกำไรกำไร ที่ดีงาม ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านลงทุนไปแล้วท่านก็จะได้เงินได้ทองกลับมาอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านมีแฟนหรือท่านพบกันใหม่ๆวันนี้ ระวังจะมีการเปลี่ยนใจกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนไปในวันนี้ ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์มีโชคมีลาภ ในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆ ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนก็ระวัง ในเรื่องของการผิดพลาดการพูดการจาอาจจะมีการเข้าใจผิดในเรื่องของการงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะต้องระวังไว้บ้างการทำงานส่วนรวมอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้การเงินการทอง วันนี้ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเซ็นสัญญงสัญญาถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญาท่านตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นอะไรลงไป ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้สำหรับคู่ครองของท่าน พูดจาอะไรท่านระวังอาจจะมีการผิดพลาดได้หรืออาจจะมีการ จับผิดมีการหวาดละแวงเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ให้ดี นี่ก็คือ ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่าน จนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี